ถ่ายรูปเลย
ชอบเล่น
เขาเคยใช้หมาผมนี่แหละไปถ่ายโฆษณา
อ่ะเล่นมีหนมมาฝากด้วย
ใช่
มันเอาน้ำแข็งอีกแล้ว
คอย
Seven เว่นกินหนมนิดโอ้โหเปียกมากเลย
ครับสวัสดีครับ
โปรดสังเกตรองเท้านะครับ
ครับ
ใส่มาได้
ครับผม
บ้าหรือเปล่า
ครับครับ
บ้าหรือเปล่า
ครับ
แฟชั่น
ของ member
mix and
บ้า
ไม่ใช่ไหมฮะ
match
บ้า
ครับ
mix แต่ไม่ match เว้ย
ครับ
ยิมบีให้มันเป็นชิ้นดิ
คอยคอยเว้นคอยคอย
ต่อตัวนะครับ member ใช้ต่อตัว ครับใช่ใช่ครับ
อันนี้หลักสูตรเก่า
พร้อมที่จะกระโจนเข้าทุกเมื่อ
ใช่ครับ อ่า
โอ้โหแว่น
ตัวก็สามพัน
ยิมบีให้มันมันชิ้นมันเล็กลงหน่อยก็ได้นะมันเหนียววันเนี้ย
ปล่อยก่อน
<laughs>
อ่าอ่า
คอย
member
หน้าตาตะกาวอะ
โอ้
ใจเย็นมันเหนียวอ่ะ
แว่น
อ่า
แพ้ออก
<laughs> ปักกระอย่างมากค่ะคุณ
เอาไปเลย
ครับ ให้ให้ถือก่อน
แว่น อร่อยไหม
เฮ้ยมัน กลืนเลยอ่ะ
โอ้ยแว่นกินดีๆลูกเดี๋ยวอ้วก
ปกติเล่นได้ไหม
ให้มันให้มันทำก่อนดิ
ไม่ขู่ไม่กัดไม่กวาด
นะ
เออ
มอบมอบ
โห ไม่ทำเลยอะไรวะ
หมอบ
เดี๋ยวคอยก่อนคอยก่อน
นี่ก่อนดีกว่ามาฝึกก่อนเร็วๆมาฝึกก่อนอย่าโม้เล่นมานี่
เออเก่ง
เฮ้ยเก่งเว้ย
มานี่เร็วอีไม่
อันนี้หลักสูตรเก่าที่สอนมาเอง
นั่งลง
เหรอมันรู้ใช่ไหม
ไม่ นะ
ยังจำได้
นั่ง คอย มอบ มอบคอย
บ้ายิมต้องเอาสายจูงด้วยดินี่มันไม่ใช่ละ
มันทำทุก มันทำ
เราเริ่มคอยคอย
มันทำทุกอย่างที่ได้ทำ
คอยคอยคอยไม่มอบ มอบลง
นี่มันไม่ใช่หลักสูตรอะไรเลย
มอบ คอย เราก็เริ่มเดินรอบไม่
อร่อยไหมแว่นอร่อยไหมลูก
พอมีของกินนะมันทำทุก
คอยมอบ
โอ
อย่างแบบทำตายอ่ะ
้
อีมอบคอยไม่มอบ
ขอให้มือให้อะไรแบบมั่ว
เนี่ยมันไม่ใช่ อันนี้มันแบบบ้านๆอ่ะมั่ว
ไม่ มอบคอย
<laughs> หมอบบ้านเลยวะ
คอยคอย
เฮ้ย
นั่ง
ไม่
คอย
<laughs> นิสัยไม่ดี Seven
คอยก่อนดินั่ง
อะไรเนี่ย
คอย มอบ คอยเก่งมาก
เอ๊ะไม่
คอย เราก็จะไม่ใช้การกดสายจูงแล้วนะ คือจากที่เนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มฐาน
ชอบอาหารแมวใช่ไหม
เช่นการสั่งนั่งนั่ง
เออ ถ้าเราเอาให้เขาให้มันได้ปะ
เราจะไม่กดก้นแล้ว
แต่มัน
เราใช้มือดึงขึ้น
แต่มันไม่ให้กินเยอะวันหนึ่งอ่ะ
มาต่อไปก็ใช้ มือมันค่อยๆลดขั้นตอนเช่นมือซ้าย
หมดแล้วเซเว่น
กดเราจะไม่ใช้แล้วตอนแรกเราต้องเห็นไหมมือขวาดึงมือซ้ายกดบอกนั่ง ครับ
เอา
คอย
นี่เอาไป
ฝึก
คอย
ทำตรงสนามหญ้าดิ
คอย
เออ ให้มันยืนสองขา
คอยมอบ เก่งมาก
กินน้ำอ่ะกินน้ำอีกเปล่า
นั่ง เก่งมากขอมือ
เฮ้ย